เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่วันนี้คณะเราได้มีโอกาสเป็นผู้นำในการออกกำลังกายลีลาประกอบเพลงนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงจิตใจที่แจ่มใส แล้วก็เพื่อฝึกทักษะให้ท่าน ได้คล่องแคล่วว่องไวยิ่งขึ้นนะคะ และเราหวังอย่างยิ่งว่า ท่านคงจะมีความสุขสนุกสนานกับการเคลื่อนไหว
ครับ โครงการส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพใจแก่ผู้สูงวัย
ตามลีลาเสียงเพลงในวันนี้นะคะ
ของชมรม
ผู้นำในวันนี้ประกอบไปด้วย
ข้าราชการบำนาญอำเภอท่าบ่อประจำปีสองพันห้าร้อย
ท่านทศพรใจขาวค่ะ
หกสิบแปด
ท่าน สถิต
ยาม
อาภิรัตนวงศ์ค่ะ ครูจันเพ็ญ
อุสาฟ้ากระจ่างทั่วนภาสว่าง
ครูกรุณา
คืนนิทราเสียเถิดน้องแก้ว
ครูวาสนา ครูสมจันทร์
สว่างแล้วนะแก้ว
ครูสุภรัตน์ครูสุครูสุภาวรรณ
เจ้าจำเรียมเสียงกระซิบสั่ง
ครูระเบียบค่ะ ครูเพชรลา พิศวาส
สัญญา
และดิฉันสุภาพรค่ะ
รับสุขคำรัก
แล้วก็คุณนพดล
อุสาสวาทอง
อยู่เบื้องหลังการ ฝึกซ้อมและให้เสียงเพลงค่ะ
รักของใจ มอบฤทัยไว้ร่วม
พร้อมนะคะพร้อมแล้วหายใจเข้าทางจมูกค่ะ ปล่อยออกทางปาก
ยามน้องหนาวตาพี่ซบสวงพัดโอบไทยรักจนอุ่นรัน
หายใจเข้า เข้า ยืดขามาข้างหน้าค่ะ
ต่างสุขสันต์ ขวัญตา
ข้อมือนะคะ
เจ้าอย่าลืมสัมพันธ์ความรักกันจนวัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอีกค่ะอัพเจ็ด
ใจ
หก ห้า สี่
ผูกพันรักกันจนกว่าดินและฟ้าจะละลาย
สาม สอง หนึ่งพักขึ้นพักลงอย่าสะบัดนะคะข้อมือค่ะ
อุสานี้มี ดวงรักสงัดใจ
หนึ่ง สอง
รวมสายใยสวาท
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งอัพต่ำแบแบตามค่ะอัพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งพักขวานะคะ
ยา ม
หนึ่ง
อุสาลฟ้ากระจ่างทั่วนภาสว่างแล้ว
สี่ ห้า
ตื่นนิทราเสียเถ
เจ็ดิ
ดน้องแก้ว
แปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามไปข้างค่ะอัพหนึ่ง
สว่างแล้วนะแก้วตา เจ้าจำเรียมเสียงกระซิบสั่ง
สี่ เจ็ด
สัญญา
แปดแปดเจ็ดหก
รับสุขคำรักเรา
ห้าสี่สามสองหนึ่งพักศอกค่ะขวาพักเป็นซ้ายของเรานะคะ
อุสาสวัสดทอง รักของใจ มอบหรือไทยไว้ร่วมกัน
ขวา ซ้ายอัพขวาอัพซ้ายอัพสี่
ยามน้องหนาวตาพี่ซบสวงพัดอกให้รักจนอุ่นพลัน
ห้า หก แล้วเจ็ด
ต่างสุ สรรค์
แปด
ควักตาเจ้าอย่าลืมสำคัญ
เที่ยวค่ะ แปด เจ็ด หก
ของรักกันจนวัน
ห้า สี่ สามสองหนึ่งแขนเดียวค่ะเกียร์บนค่ะ
วัน นอน ใจ ผูกพันรักกันจนกว่าดินและฟ้าจะตาย
สามค่ะ สี่
ผู้สามีมีคุณจงรัก
ซ้าย ขวา ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายของท่านจะเป็นขวาของเราขวาของเราก็จะเป็นซ้ายของท่านนะคะ
รวมสายใยเสมอ
อ้าวขวาค่ะ ซ้าย ยืดเหยียดธรรมดานะคะอย่าสะบัดนะคะยืดเหยียดธรรมดายืดเหยียดธรรมดาค่ะแขนคู่นะคะเอาคู่ค่ะขวา ซ้ายย่อยืดย่อยืดไม่ต้องรีบนะคะย่อยืด ย่อยืดยืดเหยียดเหยียดยืดค่ะอ๊อฟสวยค่ะ ห้า หก เจ็ด แล้วแปดกลับไปเที่ยวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามแขนคู่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหก ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายเอาแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งสวนแขนค่ะสวน
เดียวเออ
สวนเออหนึ่ง
ฉันเคย
สอง
ฟังเก่า
สาม
เพียงสักชื่อล้ำว่าคำ
สี่ ห้า หก
เสมอ
แล้วเจ็ดแล้วแปดอีก
ใจ ไป ถึง
เจ็ด หก ห้าสี่สามตั้งศอกค่ะหนึ่ง
ถึง
สอง
เรานั้นไว้
สาม สี่
เสียใจ
ห้า
ให้นึกถึงยามนอน
เจ็ด แปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามลงล่างขึ้นบนหน่อยนะคะขึ้นบนค่ะ อ๋อ
ความรัก
เก้า
ใจ
ลองค่ะเลยนะคะ ฝึกทักษะวันนี้นำไปใช้ในที่บ้านนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะจะได้คล่องแคล่วว่องไวจะได้เป็น ผู้สูงวัยที่มี สง่างามค่ะ เอาไปแขนขวาไปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งพักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ดหกห้าสี่สามวางแขนลงข้างๆส้นเท้าแตะหน้านะคะส้นเท้าแตะหน้า เท้าขวาก่อนค่ะเริ่มแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งยกขาเที่ยวค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แล้วแปดยกแขนยกขานะคะจะได้ไม่เหนื่อย หก เจ็ด แปดอีกแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งอย่าสะบัดนะคะเข่าค่ะเข่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามวางส้นเท้าลงค่ะวางส้นเท้านะคะ วางส้นเท้านะคะ วางส้นเท้าธรรมดาค่ะ โยกอ่ายืดเหยียดธรรมดา แขนด้วยแขนด้วยอัพหนึ่ง สอง สาม สี่ ขวาแล้วซ้ายแล้วขวาแล้วซ้ายอัพ สาม สี่ ห้า แล้วหก แล้วเจ็ด แปดพับศอกมาค่ะเริ่มพับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามแยกแขนก่อนนะคะแยกแขนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่าฝืนนะคะอย่าฝืนถ้าฝืนคือแขนกับขาไปข้างเดียวกัน ให้แขนกับขาไปข้างเดียวกันเป็นจังหวะค่ะ พลิกไปหลา พลิกไปหลาเปลี่ยนใหม่ค่ะ เดินทะเลนะคะเอา แขนกับขา ขึ้นบนนะคะขึ้นบนอัพหนึ่ง สอง
อ่าขอเสียงหน่อยครับ
แปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามเริ่มค่ะเยี่ยมค่ะ สี่ห้าหกยกขาด้วย สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่ขึ้นขาที่สองเริ่ม สอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามมาค่ะเริ่ม
เอาบนเวทีขอเสียงหน่อย ข้างล่างขอเสียงหน่อย สุดยอดวันนี้